เอาไปชูเอาเถอะไปให้อาดินนะ เอาไปให้อาดินนะลูกนะ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เบลก็จะมาทำความสะอาดบ้าน เพราะว่าไม่ได้ทำความสะอาดบ้านนานแล้ว เราก็ผัดวันประกันพรุ่งแบบว่าทำแค่ดูดฝุ่นเฉยๆไม่ได้เช็ดทำความสะอาดบ้านแบบจริงจังเนาะเราก็ออกไปเที่ยวกันบ่อยแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาทำความสะอาดบ้านนะทุกคน มองเห็นห้องครัวตัวเองแล้วก็นึกถึงตอนที่กลับมาอิหร่านเนาะตอนแรกเบลก็คิดว่าเบลอยู่บ้านไม่ยากนะกลับไปเที่ยวเมืองไทยรอบนั้นเบลก็จะไม่กลับมาใช่ไหมแต่ว่าก็ อย่างว่าแหละทุกคนรักเขารักเขาก็เลยหอบเสื้อผ้าตามเขามาเขาหลอกล่อว่าอะไรก็จะไปกับเขาเขาบอกว่าพาไปเที่ยวก็ไปอะไรอย่างงี้ก็ไปกับเขาพอกลับมาเนาะทุกคนพ่อบ้านบอกว่าก็จะไม่ได้พาไปอยู่บ้านแม่แล้วนะก็จะมาเช่าบ้านอยู่เราก็โอ้ดีใจใหญ่เลยว่าจะมาเช่าบ้านอยู่เช่าบ้านอยู่ทุกคนอยากจะบอกเลยนะบ้านที่อิหร่านนะเขาเช่าบ้านกันแบบมันก็เป็นบ้านแบบว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นห้องอพาร์ตเมนต์ใช่ไหมแล้วก็จะมีห้องครัวห้องโถงห้องนอนอย่างเงี้ยห้องอาบน้ำต่างหากห้องน้ำอีกต่างหากเขาจะเช่าห้องกันแบบนี้ค่าประกันห้องนะเขาจ่ายกันเป็นแสนเลยนะทุกคนเป็นแสนเป็นหมื่นบางที่ก็50,000ถูกสุดก็10,000อะไรอย่างเงี้ยเป็นแสนก็มี200,000ก็มีแล้วแต่ที่แล้วแต่ว่าโซนว่ามันแพงมันถูกอะไรอย่างเงี้ย เบลไปอยู่ก็แม่ย่าก็ไปดูให้เนาะก่อนที่จะกลับมาอิหร่านแม่ย่าก็ไปดูห้องเช่าห้องแบบนี้อยู่แบบนี้พ่อบ้านบอกว่า ให้เราเช่าดูก่อนอะไรเงี้ยเช่าดูสถานที่ก่อนว่าเราจะซื้อตรงไหนเราจะซื้อแบบไหนอะไรเงี้ยเราจะไปอยู่โซนไหนในเลือกที่เราชอบอย่างงี้ใช่ไหมแม่ย่าก็มาเช่าให้โซนนอกเมืองหน่อยเพราะว่าไปอยู่ในเมืองไม่ได้มันก็แพงมากใช่ไหมล่ะมันแพงแล้วก็อีกอย่างก็คือพ่อบ้านนะถ้าอยู่ในเมืองหลวงเพราะมันเป็นบ้านเกิดเขานางก็ติดเพื่อนติดเพื่อนงอมแงมเลยอะไรอย่างงี้ แม่ย่าก็เลยกลัวว่าถ้าสมมุติว่าพ่อบ้านติดเพื่อนน่ะก็ได้เลิกกันแน่ๆอะไรเงี้ยเบลคงไม่ชอบอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะแม่ย่าก็เลยมาเลือกที่จะมาเช่าบ้านที่นอกเมืองมากกว่ามาเช่าบ้านที่นอกเมืองทุกคนมาอยู่ห้องเช่าเนาะตอนนั้นเบลก็ยังไม่มีลูกไม่มีอะไร มาอยู่บ้านเช่าก็คือ มีแค่ พรม2ผืนเนาะที่แม่ย่าซื้อไว้ให้แล้วก็มี ตู้เย็นแล้วก็เครื่องซักผ้าอะไรที่นอนอะไรเงี้ยแม่ย่าก็ซื้อไว้ให้เนาะแล้วคราวนี้อยู่ไปสักพักเบลก็ท้องใช่ไหมล่ะเบลก็ท้องมีน้องอดินนี่แหละยังไม่ได้คลอดเลยก็คลอดลูกแล้วอยู่บ้านเช่าก็คลอดลูกนะทุกคนพออยู่บ้านเช่าได้ไปสักพักหน้าร้อนทีนี้แอร์มันเสียเขาไม่มาเช่าเขาไม่มาซ่อมให้เลยนะทุกคนมาซ่อม เขาไม่มาซ่อมให้เลยนะ เขาไม่มาซ่อมให้เลยแล้วห้องน้ำรั่วอย่างงี้น้ำรั่วเขาก็ไม่มาทำให้คราวนี้เราก็เลยไม่อยู่แล้วมันก็ถ้าเราเจอเจ้าของดีมันก็ดีนะทุกคนแล้วอีกอย่างคือบ้านเช่าที่อิหร่านมันน่าหงุดหงิดมากก็คือ ถ้าเราเช่าอย่างเงี้ยเราชอบสมมติว่าเราชอบเจ้าของเขาดีนู่นดีอย่างนั้นดี แต่ว่าเราต้องย้ายบ้านทุกปี ถ้าเราไม่ย้ายก็คือสมมุติว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็จะแจ้งเราล่วงหน้าว่าเราจะขึ้นค่าเช่านะถ้าคุณไม่ย้ายออกอะไรเงี้ยเอามันแบบนี้ก็มีนะทุกคนแบบ ต้องย้ายออกทุกปีมันคือเหนื่อยมากเลยนะย้ายบ้านมันไม่ธรรมดานะแบบไหนจะช้อนไหนจะจานเก็บเช่าเก็บของเก็บนู่นเก็บนี่ไม่ใช่น้อยๆเนาะ นั่นแหละมันก็ต้องย้ายทุกปีนี่นะมันน่าเบื่อจริงๆทุกคนทีนี้เบลก็เลยย้ายออกจากบ้านหลังเก่าตรงนั้นที่มันมีปัญหาก็เลยมาอยู่ที่ใหม่ก็มาได้ใกล้ๆที่จะซื้อบ้านนี่แหละก็มาอยู่ก็มา survey ดูว่าโอ้ที่นี่มันอากาศดีจังเลยมันคนไม่ค่อยเยอะด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าอึดอัดอย่างเงี้ยก็มาเช่าบ้านอยู่ก่อนพอมาเช่าอยู่ก็อีหลอกเดิมน่ะทุกคนห้องน้ำรั่วนั่นนี่นั่นนู่นนี่เจ้าของบ้านจะขึ้นค่าเช่าบ้างนู่นนี่นั่นเราก็เลย อยู่ได้บ้านเช่าที่สองนะอยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือนเนาะน้องดินตอนนั้นน่ะประมาณ4 เดือนได้ทุกคนก็เลยมาแม่ย่าก็เลยว่าโอ๊ยเราไปดูบ้านกันไหมเราไปหาดูบ้านมันก็เลยมาดูบ้านกันกับพี่สาวกับแม่ย่าเนาะก็ขับรถมา survey ดูว่าที่ไหนดีที่ไหนซื้อก็เลยมาได้ที่นี่แหละทุกคนได้ที่บ้านที่เบลอยู่ปัจจุบันนี้ก็เลยมาดูหลายรอบมากก็เลยดูตรงนี้แล้วก็ได้ซื้อตรงนี้ก็ได้บ้านใหม่แล้วตอนที่ซื้อบ้านใหม่ทุกคนก็ตื่นเต้นมากแม่ย่าก็ตื่นเต้นไม่พี่สาวก็ตื่นเต้นเบลกับสามีก็บอกโอ้ก็ดีใจกันเนาะว่าเราได้บ้านใหม่ก็จะซื้อบ้านมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนมันต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งเลยนะบ้านหลังนึงตอนนั้นมันราคาก็มันก็หลายบาทอยู่นะตอนนี้ก็มันก็ขึ้นราคาเป็น2 เท่า 3 เท่านะบ้านที่เบลอยู่ก็ประมาณ600,000นะหลังนึงนะ80 ตารางเมตรทุกคนแค่80 ตารางเมตรถ้าสมมุติว่า100 ตารางเมตรหรือว่า120 ตารางเมตรมันเป็นล้านบาทขึ้นอ่ะแล้วแต่โซนแล้วแต่ที่ด้วยถ้าโซนคนรวยโซนแบบว่าบ้านดูดีหน่อยมันก็แพงอันนี้เป็นบ้านที่แบบรัฐบาลเขาทำขึ้นใช่ไหมมันเป็นเหมือนหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ ขายให้ประชาชนในราคาที่ถูกสำหรับคนที่ซื้อได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราก็เลยมาซื้อกันพอมาซื้อทุกคนจะตกแต่งบ้านใช่ไหมความคิดมันไม่ตรงกันพี่สาวกับแม่ย่าก็อยากจะช่วยเรากับสามีก็คือไม่เคยมีบ้านเบลเองก็ไม่เคยมีบ้านเบลก็อยู่บ้านกับตากับยายใช่ไหมอยู่กับญาติอย่างเงี้ยพอออกมาทำงานเราก็เช่าห้องเราก็มีแค่ห้องสี่เหลี่ยมมีแค่ที่นอนมีตู้เสื้อผ้าแค่นั้นแหละใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ตกแต่งทำไม่เป็นเลยว่าตกแต่งบ้านมันต้อง matching กันนู่นนี่นั่นสีสันโทนสีมันต้อง match กันไม่จ้ะเบลไม่รู้เรื่องเลยก็คือตอนไปอันดับแรกคือก็คือไป ทำห้องครัวก่อนห้องครัวทีนี้ เบลก็ชอบสีดำสีขาวดำเป็นคนชอบสีขาวดำเห็นไหมล่ะเวลาเสื้อผ้าที่เบลใส่เบลก็ชอบใส่สีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีทึบๆหน่อยเบลก็ชอบสีขาวดำแต่ไหนแต่ไรเนาะเพราะบ้านนางก็ใจตรงกับเบลเลยนะสีขาวดำแล้วไปเลือก เฟอร์นิเจอร์ห้องครัวไปเลือกห้องครัวใช่ไหมมันเขาจะมาทำห้องครัวให้เนาะก็เลือกเพราะว่าว่าเอาสีขาวดำนั่นแหละเบลก็ว่าโอเคสีขาวดำไม่ดูผนังบ้านเลยว่าผนังบ้านมันเป็นสีเหลือง <laughs> ผนังบ้านมันเป็นสีเหลือง
เอารถให้อาดินหรือยัง
แล้วเราไปเลือกสีขาวดำทุกคน แล้วกระเบื้องที่เขาปูด้านล่างมันเป็นสีชมพู
อาดินเปิดไฟสิลูก
สีชมพูอ่อนมันไม่เข้ากันเลย แต่ว่าก็ทำไปแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เนาะแต่มันถ้าจะแก้ไขมันก็หลายบาทใช่ไหมล่ะ
ไหนเก็บหรือยังห้องหนู ฮะ
แล้วคราวนี้ทำ
ถามนี้
ห้องครัวเสร็จเรียบร้อยติดเขาติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้นู่นนี่นั่นให้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
เก็บหมดหรือยัง เอาทุบทำไมเอาไว้อย่างนั้นนะทุบ
คราวนี้ก็จะไปซื้อพรมใหม่พรมสองผืนนั่นน่ะที่พี่สาวซื้อไว้ให้น่ะมันเป็นสีแดง
ฟุตบอลเอาไว้ตรงไหนฟุตบอล เก็บหมดแล้วใช่ไหม
สีแดงมันก็ลายลวดลายนั่นแหละที่อิหร่านมันก็จะมีลวดลายเยอะใช่ไหมล่ะพรมมันก็เป็นสีแดงใช่ไหม สีแดงแล้วคราวนี้ไปร้านพรมทุกคนร้านพรมมันก็ใหญ่มันก็สวยทุกอย่างเลย แล้วเบลก็ไม่รู้นะว่าพรมอันไหนมันสวยมันต้อง matching กันนู่นนี่นั่นเบลไม่รู้ แล้วเฟอร์นิเจอร์เราทุกคนเฟอร์นิเจอร์มันเป็นสีน้ำตาล แล้วพี่สาวก็ว่าลายนี้สวยนะลายนี้สวยลายที่มันนี่แหละ สีน้ำเงินส้มเหลืองอะไรนี่แหละ มันก็ลายแบบนี้ใช่ไหมพอซื้อมาเราก็ว่าอู้มันสวยดีก็ซื้อมาก็ซื้อทีนี้ ก็ซื้อมาปูให้ เต็มบ้าน เพราะว่าทำไมเบลถึงปูพรมเต็มบ้านใช่ไหม มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะทุกคน เพราะว่าตอนที่เบลอยู่บ้านแม่ย่าแม่ย่าก็ ปูพรมทั้งหมดเลยเบลก็รู้สึกว่ามันเดินแล้วมันสบาย มันทำความสะอาดง่ายสะอาดง่าย เบลก็เลยอยากได้แบบนี้แม่ย่าก็จัดให้เต็มปูให้เต็มบ้านเลยเออปูพรมให้เต็มบ้าน แล้วคราวนี้ปูลายแบบนี้ พอหันมาดูอีกทีทุกคน บ้านสีเหลืองแล้วก็พรมสีส้ม เฟอร์นิเจอร์สีน้ำตาล แล้วไอ้โซฟาเนี่ยเบลก็เป็นคนเลือกเองด้วยนะ พี่สาวก็โทรมาบอกว่านี่ฉันไปดูโซฟามามันก็ราคาพอซื้อได้อยู่นะ พี่สาวก็บอกงี้เนาะจะถ่ายรูปมาให้เบลดูมันเป็นอีกสีหนึ่งมันเป็นสีน้ำตาล แต่มันไม่มีลวดลาย แต่อันนี้มันเป็นสีออกทึบๆแต่มันมีลวดลายใช่ไหมเราเป็นคนชอบสีทึบ เออ ชอบสีทึบเราก็ว่ามันมีลายๆเนี่ยมันสวยดีนะมองแวบแรกมันสวยใช่ไหมแต่เราไม่คิดว่ามองนานๆไปไอ้โซฟานี่มันมองแล้วมันน่าเบื่อ เราไม่คิดแบบนี้ แต่ว่าซื้อมาแล้วทีนี้ทุกคน พอเอาโซฟามาตั้งปุ๊บเราเอาปูพรมเข้าไปทุกคน มองแล้วแบบโอ้ทำไมมันเวียนหัวอย่างนี้วะมันลายตาอย่างนี้วะแต่มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว แล้วหันไปดูห้องครัวสีดำขาวดำผนังบ้านสีเหลืองไม่มีอะไรเข้ากันสักอย่างทุกคน และคราวนี้โซฟามันก็เป็นสีน้ำตาลแม่ย่าก็เป็นคนตกแต่งบ้านเก่งเนาะแม่ย่าก็เป็นคนตกแต่งบ้านนู่นเนี่ยสีมันต้อง match กันทีนี้ใช่ไหมแม่ย่าก็ดูว่าเฟอร์นิเจอร์เบลโซฟาเบลที่เบลเลือกมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วแกก็ไปซื้อ โต๊ะกินข้าวให้เบลเนาะ ไปซื้อโต๊ะกินข้าวแกก็เลยซื้อสีน้ำตาล ตู้ใส่รองเท้าก็เป็นสีน้ำตาล ให้มัน match กับโซฟา แล้วพื้นพรมมันก็ไม่ match กันผนังมันก็ไม่ match กันอยู่แล้วทุกคน แต่ว่าบ้านเบลมันก็คือหลากสีมาก แทบจะเป็นสีรุ้งได้อยู่แล้วอะ <laughs> จริงๆ ดูดิ อันนี้ห้องครัวก็เป็นสีดำ เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นสี <laughs> โต๊ะกินข้าวก็เป็นสีน้ำตาลเข้มผ้าม่านก็เป็นสีน้ำตาลเข้มทุกคน ตอนที่มาอยู่เนาะมาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ คือค่อยๆซื้อค่อยๆขยับไปนะกับพ่อบ้านนะพ่อบ้านก็บอกเบลตลอดนะว่าถ้าเราเก็บเงินเรารู้จักเก็บอะไรเงี้ยเราก็จะมีไปซื้อของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยมันก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อครั้งเดียว อันนี้คือซื้อแค่เฟอร์นิเจอร์พวกพรมอันนี้เบลซื้อครั้งเดียว มันก็จะมีแบบ ของจุกจิกอย่างเช่นหม้อพวกจานอะไรอย่างเงี้ยไอตอนที่เบลไปเช่าอยู่นะคือตอนนั้นเบลก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าแม่ย่าก็แบ่งให้จากที่บ้านตัวเอง คือแบ่งมาให้แบบพวกจานพวกช้อนพวกหม้ออะไรอย่างเงี้ยแม่ย่าก็แบ่งมาให้ แล้วตอนที่เบลชอบไปเตหะรานเนาะแต่ก่อนนะเบลชอบไปบ้านแม่ย่าตอนนั้นมันยังไม่มีโควิดแล้วน้องอดินก็ยังเล็กๆอยู่ก็ไปบ้านแม่ย่าแล้วเวลาไปบ้านแม่ย่าทุกคนพ่อบ้านก็จะให้ตังค์ไปเยอะๆให้ตังค์ไปเยอะมากเลยนะเพราะบ้านก็บอกว่าถ้าจะเก็บก็ได้จะไปช้อปปิ้งก็ได้โอ้ยทุกคนเรามันนักช้อปปิ้งอยู่แล้วการช้อปปิ้งมันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมล่ะเราจะเก็บอะไรเราก็นานๆทีเราจะออกบ้านทีเราจะได้ไปเข้าในเมืองทีเราก็ต้องช้อปปิ้งกันหน่อยใช่ไหมพอไปรอบแรกเนาะเบลก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้ลูกซื้อแบบ CF เหมือนที่เบลชอบซื้อเสื้อผ้าพวกของที่ไม่มีประโยชน์อะที่เบลชอบซื้อแบบนั้นเนาะ แล้วคราวนี้ไปรอบนั้นแม่ย่าแกก็มองแล้วว่าเออทำไมเบลซื้อแบบนี้ พอเบลไปรอบที่สองเท่านั้นแหละทุกคนแม่ย่าก็บอกว่าเสื้อผ้าน่ะแกก็พูดดักเลยนะในวันที่เบลออกไปข้างนอกอะกับพี่สาวเนาะเบลชอบไปกับเวลาไปเตหะรานเบลจะชอบไปตลาดกับพี่สาวมากเลยทุกคน แต่ถ้าเบลไปเบลจะถ่ายทุกคนให้ทุกคนดูว่าตลาดที่อิหร่านมันใหญ่แค่ไหนจริง ๆ มันน่าเดินมากเลยนะ มันเป็นตลาด ที่ใหญ่มากตลาดโบราณด้วย แล้วคราวนี้ไปแล้วแม่ย่าแกก็พูดดักเลยนะว่าเอออย่าไปซื้อเสื้อผ้านะเสื้อผ้านะพอแล้ว ถ้าจะซื้อน่ะแกก็บอกเบลเนาะถ้าจะซื้อน่ะทำไมไม่ซื้อพวก อุปกรณ์ในครัวเรือนล่ะอะไรอย่างงี้แม่ย่าแกเป็นคนอย่างงี้นะทุกคน แล้วบ้านแกนะก็จะมีอุปกรณ์ในครัวเรือนนะเยอะมาก แกบอกว่าสมัยสาวๆนะแกชอบซื้ออย่างนี้ แกบอกว่าแกเก็บเงินซื้อทอง แล้วก็ซื้อพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านให้มันสวยงาม เวลามีคนมาบ้านเราเขาจะได้มองว่าเราอะโอ้เก็บเงินเก่งจังเลยเนาะอะไรอย่างงี้ มีของอันนั้นอันนี้ดูดีไปหมดอะไรเงี้ย แกอยากให้เราคนที่มาหาเรามาบ้านเที่ยวบ้านเราอยากให้เขามองว่าเราอะดูดี เออ แกจะสอนเบลอย่างนี้ แล้วแกบอกว่าไปซื้อพวกหม้อพวกอันนั้นพวกนี้ให้มาตกแต่งบ้านให้มันสวยๆสิอะไรอย่างงี้ พอได้ที่คำที่แม่ย่าบอกเท่านั้นเลยเบลก็จุดประกายเลยว่า เออเนาะเบลก็ซื้อแบบ พวกไอ้มันไร้สาระเกินไปเสื้อผ้าซื้อไปก็แค่ใส่แล้วก็ซักมันก็เก่าใช่ไหมล่ะแต่ว่าพวกหม้อพวกอะไรของสวยๆงามๆเบลก็ยังไม่มีเบลก็เลยโอเคเบลไปรอบนั้นกับพี่สาวเบลก็ไปซื้อหม้ออันใหม่ซื้อแบบถ้วยจานสวยๆอันใหม่เอามาใส่ไว้ในบ้านเวลามีเพื่อนมามีแขกไปไทยมาก็จะเอาของสวยๆงามๆออกมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยเออจากนั้นเบลก็ซื้อแบบนั้นทุกคนซื้อ พวก อะไรล่ะเขาเรียกรูปภาพ แล้วก็พวกแจกันดอกไม้โต๊ะพวกเครื่องของตกแต่งในบ้านใช่ไหมล่ะไป แล้วคราวนี้โควิดมันก็มาเบลก็เลยไม่ได้ไปเบลก็เลยไม่ได้ไปบ้านแม่ย่าเลยก็เลยไม่ได้ไปนานเป็นปีเนาะแม่ย่าก็เลยถามว่าโอ๊ยทำไมไม่เห็นเบลอะเก็บเงินซื้อของอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเลยอะไรอย่างงี้เบลก็เลยว่าก็ไม่ได้ไปไหนเนาะจะได้เก็บได้ไงล่ะเพราะบ้านก็ให้ใช้ให้กินไปวันๆไม่ได้เก็บอะไรเลยเบลก็พูดอย่างงี้เนาะพ่อบ้านนางก็ได้ยินทีนี้ทุกคน แล้ววันนั้นเนาะนางเบลก็เปิดประตูออกมานางก็แบกแจกันดอกไม้อันใหญ่มาแล้วก็ว่าเออทำไมซื้อมาพอสวยจังเลยเบลก็ว่าอย่างงี้พอแบกแจกันมาเท่านั้นวันต่อมาทุกคนแบกนกอินทรีมากับกวางเป็นมันเหมือนเป็นรูปปั้นเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่างนั่นแหละเป็นรูปปั้นรูปกวางแล้วก็นกอินทรีก็แบกมาแล้ววันถัดมาแบกรูปผู้หญิงมาทุกคนแบกรูปผู้หญิงมา แล้วคราวนี้เราเอามาตั้งเรามาจัดบ้านใช่ไหมเออแล้วก็เราเบลก็มองนะบ้านเบลมันก็เป็นลวดลายแล้วก็เฟอร์นิเจอร์มันไม่สีมันก็เข้ากันสีบ้านมันเข้ากันแล้วรูปปั้นมาอีกทุกคนรูปปั้นเป็นสีน้ำตาลทองทองดำดำมะ มันก็เหมือนแบบบ้านเมืองเบลเหมือนพิพิธภัณฑ์ไปแล้วอะพิพิธภัณฑ์รูปปั้นน่ะเดี๋ยวก็รูปสัตว์เดี๋ยวก็รูปคนแล้ว พ่อบ้านนางก็พูดอีกนะอุ้ยมีรูปจระเข้ด้วยนะแล้วก็มีอะไรอะมีรูปงูด้วยนะเออบ้านจะเป็นสวนสัตว์ไปแล้วเบลว่าพอเหอะไม่มีที่จะใส่แล้วเบลว่าอย่างงี้ตอนกลางคืนน่ะเดี๋ยวก็สัตว์เดี๋ยวก็งูเดี๋ยวก็จะมาเลื้อยทับเบลอยู่ไม่เอาด้วยแล้วเบลว่าอย่างงี้ บ้านจะไม่มีที่เดินอยู่แล้วจะไปซื้ออะไรนักหนาพอแม่พูดประชดหน่อยก็จะซื้อซื้อซื้อเอาบ้านนี่จะเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่แล้วทุกคนเออจริงๆมันก็แบบเราตกแต่งบ้านไม่เป็นเราแบบว่าไม่เคยมีบ้านกันทั้งคู่เนาะมันก็ตกแต่งเดี๋ยวเห็นอันนั้นสวยก็ซื้อมาเห็นอันนี้สวยมันก็ซื้อมาแต่เราไม่คิดว่ามันต้องแมทต้องอันนี้กันใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่แหละทุกคนมันก็เป็นบ้านที่แบบมันก็มีแบบว่ามี story มีความฮานะแบบบ้านเบลนะแบบเบลคือเบลตกแต่งบ้านไม่เป็นไม่เคยมีบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยมันพอมาตกแต่งจริงๆคือ มันคนละสีไปเลยจริงๆนะ พ่อบ้านกลับมาแล้วทุกคนกลับมากินข้าวที่บ้านกินข้าวเที่ยงที่บ้านนางก็ซื้อขนมปังมาให้ด้วยขนมคนอิหร่านนะเขาจะชอบกิน ขนมปังตอนเช้ากับแยมกับชีสแล้วก็น้ำชาเป็นหลักทุกบ้านเขาก็จะกินกันอย่างนี้ แล้วก็ตอนเที่ยงก็จะเป็นข้าวบางทีก็เป็นแซนด์วิชตอนเย็นก็เป็นข้าวแล้วแต่คนชอบ ส่วนมากเขาจะชอบกินขนมปังแบบนี้มาก เขาไม่ค่อยชอบกินข้าวกันแม่ย่าก็คือที่เบลเห็นนะ แต่ว่าเบลไม่รู้หรอกว่าคนอื่นชอบไหมแต่ว่าเบลเห็นที่แม่ย่าเบลกับพี่สาวเงี้ยก็จะชอบกินขนมปังมากกว่ากินข้าว ไม่รู้ว่าทำไมแต่เบลเองเบลเกิดมากับข้าว กินข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยงเป็นหลักใช่ไหมล่ะแต่เบลชอบข้าวจริงๆเขาชอบกินข้าวมาก ขนมปังนี่เบลจะกินเป็นของหวานเลยแหละกินตอนเช้าเบลก็จะทาแยมอะไรอย่างเงี้ยมันก็อร่อยดีใช่ไหมล่ะ แต่ทุกวันนี้พอมาอยู่อิหร่านก็คือขี้เกียจทำกับข้าวตอนเช้าทุกคนเพราะว่าเวลาเราอยู่เมืองนอกเราก็ต้องทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนไม่ใช่ว่าเราขับรถออกไปตลาดซื้อหมูปิ้งมาได้เลย ไม่มีนะที่นี่นะเราต้องทำเองหลายอย่างทุกคนทำเองจริงๆเบลก็ทีนี้เบลก็เลยขี้เกียจก็เลยกินแค่ขนมปังกับชีสแล้วก็กินน้ำกินน้ำชาถ้าจะชอบนั่นแหละ ก็กินแค่นั้นตอนเที่ยงค่อยทำทีเดียว อยู่ไปอยู่มามันก็ขี้เกียจนะ อันนี้เบลซื้อมาเยอะๆแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟิตไว้ เวลาจะกินเราก็เอามาอุ่นกินมันก็จะได้รสชาติมันจะเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าขนมปังแบบนี้ถ้าเราเอามาทำซื้อมาเยอะๆอย่างนี้ ถ้าเรากินวันเดียวไม่หมดเราเอาใส่ตู้แช่ธรรมดา มันจะแข็งมันจะไม่อร่อย แต่ว่าถ้าเราเอาไปใส่ช่องฟิตแบบนี้เราเวลาเราจะกินเราก็เอาออกมาอุ่นใส่ไมโครเวฟหรือว่าเอามาอุ่นใส่เตาแก๊สอย่างเงี้ย มันจะรสชาติมันจะเป็นเหมือนเดิม มันจะเป็นนิ่มๆกรอบๆกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ยทุกคนอร่อยมาก